อยู่ในเกม เออ Roblox แต่แบบอะไรไม่รู้จำไม่ได้ ผมก็ชอบเล่นแบบนี้มากเลยอะ มีตอนนี้ผมมีคาตานะ กับไม้เบสบอล คาตานะมันก็ดูโหดนะ damage อย่างเบาอะโคตรโหดเลยเพื่อน เฮ้ย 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 เอาปะละปะละ ซาซากิโอ นั้นแกจะไปเป็นเหรอ อสูร แกเป็นได้แค่อสูรอย่าทำตัวให้มาก ไม่ได้แค่อสูรอย่าทำตัวให้มาก ไม่ได้แค่อสูรอย่าทำตัวให้มาก ทำมาก่อน โอ้ โอ้ ใครมันพักเนี่ย ใช่ ผักอร่อย ผักมีประโยชน์ กับ เกือบตดไปแล้ว โอ้โห เอ่อ วัด เอลมี โอ้โห ตกใจหมดเลยนึกว่าสับเปลือ no วัดเรามีอาวุธนะ อุ้ย ก็ขออภัยด้วยนะครับ ที่จามไปเมื่อกี้ What ทำไมโดนแสงสีขาวอู้ เกือบตาย อย่าตาย โอ้ my god โอเค ไม่โดนนะ ทำไมผมหยิบไม่ได้ ฮัช อีเป็นเลยโอ้โหรับไม่ได้รับไม่ได้ก็มันรับไม่ได้รับไม่ได้รับไม่ได้เราต้องไป อ้า อ้าอ้า วัดโอ้โอ้ เอ๊ะวัดเอ๊ะเปิดประตูให้ฉันหน่อยสิประตูครับ ออกจากประเทศ ให้คนออกจากประเทศและ และหน้ายิ้ม หน้ายิ้มหรือเปล่าน่าจะหน้าเออ หน้า แตก ดังป้องลัง โอ้ใช้คาตานะผมจะเน้นอยู่รอดละ รอบนี้ คามุยคามุยยังไงมัน damage เบาแต่มันฟันรัวได้ ไปแล้ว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  แถมความคงทนก็เยอะด้วย แอะ แอะแอะ ถ้าแค่นี้ทำอะไรฉันไม่ได้หรอก เพราะฉันมันแข็งแกร่ง อึบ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 โซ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 เกยย เฮ้ยเพชร โอ้ตกใจหมดเลยก็นึกว่าแกเป็นร่างแปลงร่างไม่ใช่เป็นร่างโธ่ โอ้โห ปัวเอาปะละ เอาปะละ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 อู้ Help me help me help me help me อู้ ดันกระโดด อุ้ยเพื่อน ลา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 สับลา อ่าเนียบ อ่า อู้ เหยียบหัว โอเค อยู่นิ่งๆดิเฮ้ยเอาไปละอ่ะ อู้ไม่โดนไม่โดนไม่เดิน ลาวามาเหรอ ฮ่านี่ อ้าวอ้าว อ้าว อ้าว อ้าวอ้าวอ้าว อืม Come on โอ้โหมาจากไหนมาจากไหนมาจากไหนก็มาจากไหน
起来了，都没敢吵你。哟，这怎么了？还跟我撒上娇
อู้หู เฮ้ยโอ้ยโอ้อยู่ไหนเออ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 โอ้หลายเหลือเกินโอ้ยมันไปกินทำไม
พ่อมาแล้ว
ตายเลยโถ่
พ่อมาแล้ว
เล่นยากจังเลย โอเคต่อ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  เงิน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 
今年年初一，
ใครอยู่ข้างล่างนี้
咱们家请客了。
ซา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  ปืนก้นดาปืนก้นยางยืดโอ้โห ยางยืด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  ปืนก้นยางยืดออก
กินอะไรกันเลย เลยไม่ทำกับข้าวผัดแค่ถั่วใส่หมูเพิ่มจานเดียวก็พอละ
ใครมัน เราก็ยาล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 าเราเนี่ยโอ้
รวมผัดเสร็จแล้วนั่นไง
อะไรกัน
ไม่กินเลยไม่กิน
รับไม่ได้ค่อยรับไม่ได้
เออไม่กินไปกินทำไมนะ
ค่อยรับไม่ได้ค่อยรับไม่ได้ โอ้ยค่อยรับไม่ได้ อู้ อ้าว
ต้นไม่กินข้าวนั้น
เพื่อน อ่า อืมลุมลุมตืบ โอ้โหเพื่อนนายไปแจกอะ ถือไม้เบสบอลพวก คัมโบคัมโบสายโหดอู้ อู้ เพื่อนวิ่ง โอ้ยมันรับบ่ได้ อุ้ยมือลั่น มือพี่ลั่นไปเองอู้อำใจ
越老越迷信，还一套。
ครับครับ
เอ็มมากินข้าวลูก
โอ้ ตกลงมา
ไปกินข้าว
ขาหัก ก็ขอเวลาสักครู่นะครับ
ฉันขอหยิบแป๊บนะ
โอเคนะครับเราก็มาต่อกันเลย แต่รอบนี้ผมนำไปเด้งตอนที่กลับมา นั้นมันมีเอาไว้ มันมีมิด ไงเนี่ย เฮ้อได้นะมีนมาแล้ว มีการล่อกัน อ่ะมีดอิโต้มีดอิโต้มีดอิโต้กับมีดอิโต้ อ่า ผมไปตรงนี้ดีกว่า อย่าขโมย โอ้โหไปแล้วจ้า นั่งนั่งด้วย แกขับรถเป็นปะนะ โอ้โหโอ้โหฟันฟันซาซา ซา โอ้ no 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 ชุปปีโมเนโน โมเนโน พลังดาบแห่ง ออสเตรเลีย ฉันจะฟันให้ตายทั้งหมดเลยจับที่มะเขือป๊อปไปการโทษหาเป็นไฟเรื่องแน่ ไม่ใช่แล้ว มันไม่ใช่เวลาที่เราจะมาตลกกันเฮ้ย เสียงช่างหล่อล่ะ ไม่นะไม่นะไม่นะคุณแม่ ปีนไปอย่างรวดเร็วเร็วเร็วรวด อืม
พี่โทรศัพท์ เธอ เธอ
คุณแม่
อะไรวะ ครับ ฮะยัง บ้านไหนบ้านนี้
I want
เขาอยู่บนบ้านกันแล้ว
ยัง ก็อยู่กันเนี่ย ก็นั่งดูทีวีกันอยู่
อืม
กินแล้วผมกินแล้วแต่ว่าไอ้เจ้ายังไม่กินข้าวไอ้ต่อยังไม่กิน
อ๋อก็ว่า มันคืออะไร
เข้าเวร
นี่
อะไร อะไรล่ะเดี๋ยวพอดีให้ต่อไปเอามันยังไม่กินข้าว อืม
ซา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 
อะไรก็พูดมาเถอะ
真的没有意义。
กินได้เลยไหม
อืมกด E ซา
อ๋อโอเค
To meet nice to meet you dude. Ouch
โอเคโอเคไปไอ้ต้อยกินมันจะได้เมา
no จะตายแล้ว
ไอ้ต้อยมันจะได้คิดว่าตัวเองอยู่เกาหลี
I'm dead. Help me.
เออ เออเดี๋ยวไอ้ต่อไปเอาด้วยเถอะ
ฮ่าฮ่านี่
โลเท่าไหร่ โลห้าร้อยบอกกินเองนะ
จะตายแล้ว Oh my god เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ปาดตัว
กำมือกำมือกำมือ ปุยปุย
เหรอลงทองกำปั้นเลยไหม เกิดวันไหน
真的没有意义。
เออวันนี้วันเกิดนะ
อ้าวทำไมไม่บอก ลืมแล้วนี่เออโอเคต่อไปเอา
เราไปตรงนี้เราจะ
为什么要给我写那些信？
ต่อ
ตายไหมนะ
อะไร
ไปเอาหอยแมงภู่นิวซีแลนด์
อ๋อหอยแมงภู่นิวซีแลนด์
ไอ้มาหมักไวน์ด้วยนะ
ได้ค่ะที่แล้วล่ะ
ต่อ
让你感动
แหละ
กินหอยแมงภู่นิวซีแลนด์ไหม ไปเอาโลมานะแอน
โอ้โห
ก็อาบน้ำเสร็จ
อ้าว no
มันดึกแล้วเร็วรีบอาบ
น้าเขาจะนอน
way no way no way no way
เร็วไปใส่ชุดมันเลย ป้าใส่รถท่านอาบมาไปเอาก่อน
ด้วยพลังแห่งคามุย
为什么要给我写那些信？
กลับมาก็อาบ
หัวคาบุกิ
为什么要回答我的那些问题？
ฮะ
คนละเกมละ
你后悔吗？
อาบเสร็จแล้วก็ใส่เสื้อดิ
因为我之前那个傻，
ด้วยพลังแห่ง
让你感动了。
พับจีโมบายคนละเกมอีก
หนังโควิดเนี่ย
ไม่ใช่หนังโควิดอีกเรื่องหนึ่งอะแบบโควิดชื่อเรื่อง Wish You
แล้วปะโถ เดี๋ยวจะติดลิข
มันก็ใส่แมส
ที่ไปดูที่ไหนมา
เดี๋ยวก็จะติด
บอกว่ามันใส่แมสให้ก่อนหรือว่าหนังโควิดวะ
ลิขสิทธิ์อีกเออ
ไม่ไอ้นี่ก็แสดงเรื่องโควิด
น้อยแกแก
Wish You
หนังโควิดอีดีบ่
เออคิดว่าแก
วี ที วี Wish You
เก่งเหรอเออคิดว่า
มาไอ้ข่อยมาคือว่าหนังเนี่ยเพิ่งสร้างมันบ่
แกเก่งเหรอ
นางเอกเป็นดาราเออเนี่ยมัน
เออ
on air พร้อมฟิล์มเลยเนี่ย
คิดว่าแกเก่งเหรอ
ก็คือไม่เพิ่งสร้างตอนโควิดมานี่ใช่ไหม
เออ เออ
ไม่มันเป็นดารามันต้องใส่แมส
เกือบ
อ๋อไอในหนังก็เป็นดาราผมว่าเป็น
เออ
เกือบเกือบเกือบ
อัน โรคระบาด
ยายาเป็นยาวิเศษ
แต่หนังโควิดมันก็ทำเรื่อง Wish You ยังไม่ได้ดูเดี๋ยวจะดูอยู่เนี่ย
เฮ้ยเก็บได้แล้วเพื่อน
นะ
เดี๋ยวต่อวันนี้
อีกแค่นิดเดียวอีกแค่นิด
เออต่อ
很多情
เดียวบื้อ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 ไปแล้วจะมา
我应该都不要开心。
เอาเร็ว
ไปแล้วจ้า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 
晶晶，
รัดมาแอบตรงนี้
我这么想，
เอ้ยออกไป
我至少是不会叫我分手。
ทรยศ
我这辈子做过的蠢事，大概全都给你。我想不到其他办法了。
เอ๊ะ
不是因为看到保鲜期我才后悔，
อู้
我早就后悔了，只是不敢承认。
ไปกับที่เลย เกิดอะไรกันครับเนี่ยท่านผู้ชม
在商务待了一个多月，
อื
还在挣扎。
บูม
可是有一天我发现，我挣扎的时间太少，
โอเค
大部分的时间我都在想。
ตูตีตุกตูตีตูตูตีตุง
ไปบ้านนะแอน
ซุปเปอร์พลังหัวใหญ่อยากกินไปพลังหัวใหญ่
วันนี้วันเกิดนะแอนใส่แมสไปด้วยต่อ
甚至我老婆上
สวัสดีครับ อ้า no อู้
ปินอย่าเสียงดังได้ไหมรำคาญ
โคตรไม่ฉลาดเลยเรา
อ๋อแม่ทำอ๋อ
รู้อยู่ว่าจะจะ
ไปไป
เอาแล้วข้าวเสร็จแล้วเหรอ
ฉันกินแล้วไปไปโอ้ย
อ๋อ
只是来说叫我住手。
เอ้ามันถึง
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เอ้าไม่เอาจานเหรอ
我这辈子做过的蠢事，
ชุบ
เดี๋ยวนี้ไล่ลูกนะคนเราอะ
大概全都给你了。
อู้ ไปแล้วก็พอกันแค่นี้ดีกว่านะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องเราที่ channel ด้วยนะครับ ในวันนี้ก็ขอลาตัวไปก่อน
我早就后悔了，
บ๊ายบาย เย้
只是我还承受。
วีอูจะแปลงร่าง